ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลด้านสิ่งแวดล้อม ต้องการลดค่าใช้จ่าย หรือบำรุงรักษาง่าย ทำให้ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเติบโตอย่างรวดเร็ว นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลก ซึ่งประเทศไทยย่อมไม่อยากตกขบวนครั้งนี้ แม้จะมีจุดแข็งที่เป็นฐานการผลิตรถยนต์มายาวนาน แต่หากไทยยังต้องการรักษาสถานะนี้ไว้ให้ได้ ก็จำเป็นต้องสร้างองค์ความรู้ทางเทคโนโลยีด้านยานยนต์สมัยใหม่ โดยใช้วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นกลไกสำคัญ รวมทั้งส่งผ่านงานวิจัยไปสู่การผลิตในเชิงพาณิชย์ เพื่อช่วยยกระดับผู้ประกอบการจากผู้รับจ้างผลิต ให้เป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยี ซึ่งจะสามารถเพิ่มมูลค่าจากการผลิตได้ ที่สำคัญยังจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน เป็นแรงหนุนนำให้ประเทศไทย หลุดพ้นจากกับดักประเทศรายได้ปานกลาง และมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำได้ในอนาคต
นอกจากกลไกในการให้ทุนวิจัยตั้งโจทย์วิจัยสร้างตลาดเพื่อพัฒนาตัวเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเข้ามาแล้วก็ไปตอบโจทย์อุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่แล้วเนี่ยผมคิดว่ากลไกในการสร้างความร่วมมือระหว่างผู้ประกอบการเอง นะครับก็เป็นประเด็นสำคัญ แน่นอนเราเดินคนเดียวเนี่ยอาจจะเดินไปได้เร็วนะครับแต่ถ้าเราเดินด้วยกันเราจะไปได้ไกลกว่าคงไม่ใช่ เอ่อเป็นหน้าที่ของภาครัฐอย่างเดียว บริษัทเอกชนใหญ่ๆก็สามารถสร้างความร่วมมือได้รวมทั้งผู้ประกอบการในระดับ เอส เอ็ม อี นะครับสตาร์ทอัพที่กำลังจะเกิดใหม่อีกประเด็นที่สำคัญก็คือเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่จะมาช่วย ในการทำวิจัยและพัฒนาเช่นสนามทดสอบ แลบ ทดสอบ แบตเตอรี่มอเตอร์หรือว่า ระบบซอฟต์แวร์ต่างๆนอกจากทดสอบเพื่อวิจัยแล้วก็จะมีทดสอบเพื่อการพัฒนาให้ได้มาตรฐานระดับโลกด้วย
การสร้างองค์ความรู้ต้องมาพร้อมกับงบประมาณ และที่ขาดไม่ได้คือการพัฒนากำลังคนให้ตอบโจทย์ความต้องการของอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ แต่ขณะเดียวกัน นอกจากการสร้างกำลังคนรุ่นใหม่ๆแล้ว บุคลากรที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดิม ก็ต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
คนที่จะทำงานทางด้านอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่เนี่ย ต้องมีองค์ความรู้ทั้งตัวตัวยานยนต์ ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์รวมทั้งเดี๋ยวมันจะมี Connected Autonomous ก็ต้องรู้สื่อสารอีกหลักสูตร ที่จะสอนเพื่อพัฒนาคน ให้เข้าสู่อุตสาหกรรมนี้ อาจจะต้องมีการปรับเพื่อให้เหมาะสม นะครับองค์ความรู้ลักษณะที่เราเรียนเป็นเรื่องๆเป็นแท่งๆเนี่ยอาจจะต้องเลิกไป เรียนหลายเรื่องที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมันก็อาจจะยากขึ้นไปอีก แต่ว่าแน่นอนถ้าถ้าเราต้องการไปสู่การอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่เรื่องนี้เรื่องสำคัญ คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดิม เรามีอุตสาหกรรมยานยนต์มา หกสิบ กว่าปี คนที่อยู่ใน value chain ของอุตสาหกรรมยานยนต์นะมหาศาลมาก และเป็นคนที่มี องค์ความรู้ มีศักยภาพ แต่วันหนึ่งเนี่ยเมื่อองค์ความรู้ที่เขามีอยู่ปัจจุบันเนี่ย มันโดนเฟดเอา คนกลุ่มนี้จะต้องถูก reskill ซึ่งผมว่าตรงนี้เขาจะทำได้เร็ว เพราะเขามีพื้นฐานของอุตสาหกรรมยานยนต์แน่นอนอยู่แล้ว
นอกจากนี้ยังต้องมีการปรับปรุงกฎระเบียบ ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์สมัยใหม่ เช่น ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ เทคโนโลยีการเชื่อมต่อสื่อสาร รวมถึงระบบแชร์ริ่ง หรือแบ่งปันการใช้รถ โดยไม่ต้องเป็นเจ้าของ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนต้องใช้วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้สามารถก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี